สวัสดีครับ มาพบกับ KGG รีวิว นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Laser นะครับ Present Remote ตัวนี้นะครับของทางค่าย NUBWO นั่นเองนะครับผมชื่อรุ่นของตัวนี้ก็คือ NWL-011 นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลย ด้านหน้านะครับจะบอกถึงตรงนี้นะครับผม 50 เมตร นะครับ ก็คือระยะของตัวนี้ที่สามารถใช้งานได้นะครับก็คือ 50 เมตรนะครับเป็น พอยเตอร์แบบ wireless นะครับ 2.4 GHz นะครับผม เป็น Red Laser Pointer นะครับ ก็จะมีเลเซอร์นะครับเอาไว้ชี้ด้วยนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ใช้การใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆนะครับแค่เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับก็คือเป็น plug and play นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัว receiver ให้ 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่า for business นะครับก็คือสามารถใช้งานได้กับ การทำงานทั่วไปนะครับตัวนี้ ถ่านนะครับใช้ถ่าน 3A นะครับ1ก้อนเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลัง ที่ด้านหลังนะครับก็ ตรงนี้จะบอกเรื่องของสเปคนะครับ ก็เป็น radio นะครับ frequency technology นะครับแล้วก็ การเชื่อมต่อก็เป็น wireless นะครับ 2.4 GHz นะครับนี่อันนี้คือระยะนะครับ remote distance ก็คือ 50 เมตรนะครับ คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ อันนี้คือ วิธีการกดปุ่มนะครับนี่นะครับก็ ปุ่มแรกนะครับตรงนี้นะปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นบอกถึงว่ากดปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นเลเซอร์นะครับปุ่มเลเซอร์นั่นเอง นะครับผม ด้านบนนะครับตรงช่องตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ บอกสถานะนะครับของการทำงานนะครับ ปุ่มถัดไปนะครับก็คือปุ่มอัปเพจนั่นเองนะครับคือกด แล้วจะเป็นการ กดถัดไปนะครับแล้วก็ กด ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการกดแบบเปลี่ยนเป็นโหมด Full Screen นั่นเอง นะครับ ปุ่มถัดไปจะเป็นปุ่ม Down Turning นะครับก็คือกด Back กลับนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลากดค้างไว้นะครับก็จะเป็นการ Back Scene นั่นเองนะครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่มถัดไปนะครับปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการคลิกนั่นเองนะ กดคลิกนะครับก็คือ tap นะครับแล้วก็ double click เนี่ยกด2ครั้งก็จะเป็นการ enter นะครับ แล้วด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม2ปุ่มนะครับเป็นปุ่ม volume up แล้วก็ volume down นั่นเองนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม turn on turn off นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบใส่ถ่านนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่ receiver นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวจริงกันเลย ครับนี่คือตัว พอยเตอร์ นะครับ NUBWO นะ NWL 011 นะครับก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปร่างก็พอๆกับ ปากกานะใหญ่กว่าปากกานิดหน่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย นี่นะครับ เล็กกระทัดรัดนะ การใช้งานก็ไม่ยากครับ ก็ใส่ถ่านก่อนนะ ที่ตัวกล่องเนี่ยจะแถมถ่านมาให้1ก้อนนะครับ ก็ใส่ถ่านเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาตัว receiver เนี่ยที่อยู่ด้านท้ายนะครับของตัว pointer ตัวนี้นะครับนี่ receiver จะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างท้ายตรงนี้นะครับ ก็เสียบกับคอมพิวเตอร์ไปเลย แล้วก็ มีปุ่มนะครับด้านข้างก็คือปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับแล้วก็เปิด การใช้งานนะครับมันก็จะบอกสถานะ เมื่อกี้นะครับที่ไฟกระพริบก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานได้แล้วนะครับแบบนี้ ตัววัสดุนะครับจะเป็นพลาสติกนะตรงนี้นะครับพลาสติกแบบ ABS นะครับแข็งแรงทนทาน นะครับผมแล้วก็ ตัวปุ่มเนี่ย จะเป็น ยางนะครับ นี่นะครับด้านข้างก็จะมีปุ่ม volume นะครับเป็นบวกลบแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานคร่าวๆนะครับให้ดูนะครับผม ครับเรามาดูการใช้งานคร่าวๆนะครับผมตัวนี้ก็ มาดูที่การเปิดปิดก่อนนะมันจะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับนี่ on off เวลาเปิดปั๊บ มันก็จะมีสถานะบอกเป็นไฟขึ้นมานะครับปุ่มแรกนะครับก็ เป็นปุ่ม เลเซอร์นะครับนี่เวลากดเนี่ยมันก็จะมีเลเซอร์สีแดงนะครับแบบนี้ เพื่อไว้ชี้นั่นเองนะครับแล้วเวลากดก็คือมันจะมีสถานะไฟเหมือนกัน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไป นะครับปุ่มต่อไปเนี่ยมันจะเป็นปุ่มnext page นั่นเองนะอันนี้คือผมเปิดหน้า ตัว PowerPoint ไว้นะครับ แต่ปุ่มที่กดแล้ว next จริงๆก็คือปุ่มล่างนะครับปุ่มนี้นะ นี่นะครับปุ่มนี้ นะมันจะเป็น next page อย่างที่เห็น นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสองปุ่มนี้คือปุ่ม back ปุ่ม next page กับปุ่ม back กลับนั่นเองนะครับ ปุ่มที่2เนี่ยปุ่ม next page เนี่ย กดค้างไว้นะครับแล้วมันจะเป็นการ เข้าสู่โหมด full screen นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับกดค้างไว้อีกทีหนึ่ง ก็จะกลับสู่หน้าปกตินะครับ ปุ่มถัดไปคือปุ่ม back กลับนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอันนี้คือกดแล้วมันจะ next ลงมานั่นเองนะครับ ก็มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ กด ค้างไว้นะครับมันจะเข้าสู่โหมด black scene นะครับ นี่นะครับกดค้างไว้นะกดปุ่มนี้ค้างไว้มันจะเข้าสู่โหมด black scene แบบนี้นะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงนะกดค้างไว้อีกทีนึงมันก็จะกลับสู่ โหมดปกตินะครับ โหมด black scene เนี่ยใช้ได้เฉพาะการ ที่หน้าจอจะเป็น full screen อยู่นะครับมันก็จะเป็นโหมดแบบทำโหมด black scene ได้นะครับ ปุ่มถัดไปนะครับ ปุ่มนี้ นะครับปุ่มสุดท้ายนะจะเป็นการคลิกนั่นเอง นะครับ กดค้างไว้ กดค้างไว้นะครับกดค้างไว้จะเป็นการ alternate tab นะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ กด2ครั้งนะครับกดปุ่มนี้2ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการ double click นี่ นะครับประมาณนี้นะเป็นการ enter นั่นเองนะครับนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับมันจะมีปุ่มด้านข้าง2ปุ่มจะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับอันนี้ผมกดเพิ่มเสียง นะครับสังเกตตรงมุม บนซ้ายนะครับ นี่นะครับอันนี้คือผมจะลดเสียง นี่นะครับ ก็การใช้งานประมาณนี้นะครับตัวนี้ ถือว่าใช้ง่ายนะครับตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับในการกดปุ่มต่างๆนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็ครบครันนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจเจ้า พอยเตอร์ตัวนี้นะครับ NWL 011 นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผ่านทางเพจของเราก็คือ KGG IT Gaming Gear นะครับหรือว่า จะสั่งทางหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ www.kgg.co.th นะครับจะมาเยี่ยมชมหน้าร้านหรือว่าจะมาทดลองเจ้าตัว NWL 011 ตัวนี้นะครับก็สามารถมาได้ที่ชั้น 3 โซนกลางห้างเซียร์รังสิตปทุมธานีนะครับหรือว่าจะมาที่ซอยพหลโยธิน 72 นะครับผมอยู่ข้างเซียนะก็สามารถมาทดลองได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เจ้า พอยเตอร์ นะครับ NWL 011 ตัวนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ